สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่วิดีทัศน์ การเรียนรู้บทที่ สิบหก เรื่องระบบภูมิคุ้มกัน หัวข้อ สิบหกจุดสาม ความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกัน โดยมีคุณครูปานิกเวียงชัยเป็นผู้ให้ความรู้นะคะ สำหรับบทเรียนนี้นะคะ ก็มีจุดประสงค์ทั้งหมด สอง ข้อ คือ หนึ่ง สืบค้นข้อมูล และอธิบายเกี่ยวกับความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันที่ทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ การสร้างภูมิต้านทานต่อเนื้อเยื่อตนเอง และเอดส์ สอง สืบค้นข้อมูล และอธิบายกลไกการติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่เป็นสาเหตุของการเกิดภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง ในแต่ละวันนะคะ ร่างกายของมนุษย์มีโอกาสที่จะได้รับสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ที่อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ แต่ร่างกายก็มีระบบภูมิคุ้มกันที่ทำหน้าที่ในการต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมต่างๆเหล่านั้น ระบบภูมิคุ้มกันมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ช่วยป้องกันไม่ให้เชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายของเราได้ แต่นักเรียนเคยคิดไหมคะว่า ถ้าระบบภูมิคุ้มกันของเรา เช่น เซลล์เม็ดเลือดขาว ซึ่งทำหน้าที่สำคัญในกลไกการต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมแบบจำเพาะ ไม่สามารถทำงานได้ หรือผิดปกติไปจะเกิดอะไรขึ้น แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่า โรคหรือกลุ่มอาการที่เกิดจากความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันมีอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาลองศึกษากันนะคะ ความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ตัวอย่างก็เช่น โรคภูมิแพ้ โรคลูปัส หรือโรค เอส แอล อี โรคข้อรูมาตอยด์ และโรคเอดส์ เราจะมาศึกษากันทีละโรคกันนะคะ โรคภูมิแพ้เกิดจากการที่ระบบภูมิคุ้มกันมีการตอบสนองต่อแอนติเจนบางอย่างที่ได้รับจนรุนแรงเกินไป เรียกแอนติเจนที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ว่า สารก่อภูมิแพ้หรือแอลเลอร์เจน เช่น เกสรดอกไม้ ฝุ่นละออง หรือสารบางอย่างในอาหาร โรคภูมิแพ้เนี่ยนะคะ สามารถแบ่งได้เป็นหลายชนิด แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะพบว่าคนส่วนใหญ่จะมีอาการตอบสนองต่อสารก่อภูมิแพ้อย่างรวดเร็วค่ะ กลไกการเกิดโรคภูมิแพ้นะคะ เริ่มจากสารก่อภูมิแพ้นี้เข้าไปจับกับตัวรับแอนติเจนบนผิวของเซลล์ B เซลล์ B นะคะ พัฒนาเป็นเซลล์พลาสมา ซึ่งจะหลั่งแอนติบอดี แอนติบอดีนี้นะคะ ก็จะไปเข้าเกาะที่ผิวของเซลล์แมส และเมื่อร่างกายนะคะได้รับสารก่อภูมิแพ้ชนิดเดิมอีกครั้งหนึ่ง สารก่อภูมิแพ้นี้จะเข้าไปจับแอนติบอดีที่ผิวของเซลล์แมส สารก่อภูมิแพ้นี้นะคะยังไปกระตุ้นให้เซลล์แมสหลั่งฮิสตามีนและสารอื่นๆออกมาทำให้เกิดอาการแพ้ค่ะ อาการของโรคภูมิแพ้ที่พบโดยทั่วไปนะคะก็คือ ไอ จาม น้ำมูกไหล คันจมูก คันตา บางรายอาจมีผื่นแดงขึ้นบริเวณแขนขา และมีอาการคันร่วมด้วยค่ะ แต่ในบางรายนะคะที่มีอาการแพ้ค่อนข้างรุนแรงนี้จะทำให้กล้ามเนื้อเรียบทางเดินหายใจหดตัว ทำให้หายใจติดขัด และอาจเสียชีวิตได้ค่ะ ซึ่งอาการดังกล่าวนี้นะคะ สามารถป้องกันได้โดยการทานยาแอนตี้ฮิสตามีนค่ะ สำหรับการป้องกันโรคภูมิแพ้นะคะก็คือ หลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้นั้น รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ปัจจุบันตามโรงพยาบาลหรือคลินิกนะคะ มีการตรวจหาสารก่อภูมิแพ้ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะแบ่งได้เป็นสองวิธีก็คือ การทดสอบทางผิวหนัง และการเจาะเลือดค่ะ แต่โดยทั่วไปนะคะ จะนิยมเป็นการทดสอบทางผิวหนัง เนื่องจากทำได้ง่ายและผู้ที่เข้ารับการทดสอบนี้เจ็บตัวน้อยกว่าวิธีการเจาะเลือดค่ะ วันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับการทดสอบทางผิวหนังกันนะคะ ซึ่งการทดสอบทางผิวหนังนี้จะแบ่งได้เป็นสองวิธีก็คือ หนึ่ง Skin Prick Test และ สอง Patch Test ค่ะ วิธีแรกนะคะ Skin Prick Test วิธีนี้เป็นการทดสอบโดยการหยดน้ำยาที่สกัดจากสารก่อภูมิแพ้นั้น มาหยดลงบริเวณผิวหนัง โดยทั่วไปจะนิยมทำที่บริเวณท้องแขนค่ะ จากนั้นนะคะ ใช้เข็มสะกิดเบาๆตรงบริเวณที่มีน้ำยานั้น สังเกตความเปลี่ยนแปลงเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ซึ่งหากร่างกายมีปฏิกิริยาต่อสารนั้น ก็จะมีอาการ มีรอยนูน บวม ผื่นแดงคล้ายยุงกัดเกิดขึ้นค่ะ วิธีที่สองนะคะ Patch Test ค่ะ วิธีนี้นะคะเป็นการทดสอบโดยการใช้แผ่นตรวจที่มีสารก่อภูมิแพ้มาติดที่บริเวณแผ่นหลัง จากนั้นนะคะ แพทย์จะทำการนัดตรวจความเปลี่ยนแปลง สอง ครั้ง เมื่อเวลาผ่านไป สี่สิบแปด ชั่วโมง และประมาณ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ซึ่งหากร่างกายมีปฏิกิริยาต่อสารก่อภูมิแพ้นั้นนะคะ ก็จะมีอาการผื่นและคันบริเวณนั้น วิธีการนี้นะคะ จะใช้ก็ต่อเมื่อพบว่าสารก่อภูมิแพ้นั้นทำให้เกิดการตอบสนองที่ค่อนข้างล่าช้าค่ะ ความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันตัวอย่างที่สองนะคะ คือโรคที่เกิดจากภูมิต้านทานต่อเนื้อเยื่อตนเองค่ะ โดยโรคนี้นะคะ เกิดจากการที่ภูมิคุ้มกันของเราไม่สามารถแยกระหว่างเซลล์ร่างกายกับเชื้อโรคหรือเซลล์แปลกปลอมได้ แอนติบอดีหรือเซลล์ T ชนิด ซี ดี เอช จะทำให้เกิดการทำลายเซลล์ร่างกาย และเกิดการอักเสบที่บริเวณนั้น ตัวอย่างเช่น โรคลูปัส หรือโรค เอส แอล อี โรคนี้นะคะ เกิดจากการที่ร่างกายสร้างแอนติบอดีทำให้เกิดอาการอักเสบในระบบต่างๆ เช่น ระบบหมุนเวียนเลือด ระบบขับถ่าย และระบบประสาท อาการของโรค เอส แอล อี บางชนิดนะคะ ที่พบได้บ่อยก็คือ มีผื่นแดงขึ้นที่บริเวณใบหน้า คล้ายปีกผีเสื้อ ดังรูปนี้นะคะ มีอาการปวดกล้ามเนื้อหรือบริเวณข้อต่อต่างๆ ผู้ป่วยบางรายนะคะ อาจจะแสดงอาการผิดปกติเพียงอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งทีละระบบ หรือแสดงอาการพร้อมกันหลายอวัยวะ หรือหลายระบบ และส่วนใหญ่นะคะ พบได้ในเพศหญิงค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ โรคที่เกิดจากภูมิต้านทานต่อเนื้อเยื่อตนเองก็คือ โรคข้อรูมาตอยด์ โดยโรคข้อรูมาตอยด์เนี่ยนะคะ เกิดจากการที่ร่างกายสร้างแอนติบอดีทำให้เกิดการอักเสบที่กระดูก และกระดูกอ่อนที่ข้อต่อ อาการโดยทั่วไปนะคะ ก็คือมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเป็นระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งต่อมาจะมีอาการปวดขัดบริเวณข้อต่อ และเกิดการอักเสบเป็นระยะระยะ โดยเริ่มจากข้อต่อที่เล็กก่อน หากไม่รักษาหรือป้องกัน กระดูกอ่อนที่ข้อต่ออาจสลาย และกลายเป็นพังผืด ดึงข้อต่อให้ผิดรูปร่างได้ค่ะ มาดูภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องจากการติดเชื้อ เอช ไอ วี บ้างนะคะ โดยเกิดจากเซลล์ T ชนิด ซี ดี โฟร์ นะคะ ซึ่งเป็นเซลล์ host ติดเชื้อ เอช ไอ วี เซลล์ T ชนิด ซี ดี โฟร์ นี่นะคะ ถูกทำลายลง ทำให้มีจำนวนลดลง ส่งผลให้ร่างกายนะคะ เสี่ยงต่อการติดโรคติดต่อได้ง่ายค่ะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าเชื้อ เอช ไอ วี ทำลายเซลล์ T ชนิด ซี ดี โฟร์ ได้อย่างไร เราจะมาศึกษาไปพร้อมๆกันนะคะ กลไกการทำลายเซลล์ T ชนิด ซี ดี โฟร์ โดยเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ เริ่มจากหมายเลขหนึ่งค่ะ เชื้อ เอช ไอ วี เข้าไปจับกับเซลล์ T ชนิด ซี ดี โฟร์ หมายเลขสองนะคะ เชื้อ เอช ไอ วี ปล่อย อาร์ เอ็น เอ ถอดรหัสย้อนกลับเป็น ดี เอ็น เอ หมายเลขสาม ดี เอ็น เอ ของเชื้อ เอช ไอ วี แทรกเข้ารวมกับ ดี เอ็น เอ ของเซลล์ T ชนิด ซี ดี โฟร์ สี่ มีการสร้าง อาร์ เอ็น เอ และองค์ประกอบต่างๆของเชื้อ เอช ไอ วี เพื่อเพิ่มจำนวนให้มากขึ้น และหมายเลขห้านะคะ เชื้อ เอช ไอ วี นี้ก็จะทำลายเซลล์ T ชนิด ซี ดี โฟร์ และหลุดออกไปจับกับเซลล์ T ชนิด ซี ดี โฟร์ เซลล์อื่นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองค่ะ มาถึงคำถามตรวจสอบความเข้าใจกันนะคะ นักเรียนคิดว่าการที่เซลล์ T ชนิด ซี ดี โฟร์ ถูกเชื้อ เอช ไอ วี ทำลาย จะส่งผลต่อร่างกายอย่างไร ครูมีเวลาให้สิบนาทีนะคะ เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบนะคะ ก็คือร่างกายจะอ่อนแอลง ทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อแทรกซ้อนได้ง่าย เช่น โรคปอดบวม วัณโรค เยื่อหุ้มสมองอักเสบ โรคเชื้อราตามผิวหนังหรือในช่องปาก แต่หากร่างกายนะคะ มีเซลล์ T ชนิด ซี ดี โฟร์ ต่ำมาก และมีโรคแทรกซ้อน จะเข้าสู่ระยะที่เรียกว่าโรคเอดส์ค่ะ นักเรียนนะคะคงเคยได้ยินคำที่พูดว่าผู้ที่มีเชื้อ เอช ไอ วี หรือผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ไม่ใช่ผู้ป่วยโรคเอดส์ นักเรียนทราบไหมคะว่าเพราะอะไร นั่นก็เพราะว่าหากผู้ป่วยที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ หรือมีเชื้อ เอช ไอ วี นี้อยู่ รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ ใช้ยาป้องกันการเพิ่มจำนวนของเชื้อ เอช ไอ วี เป็นประจำ ช่วยลดโอกาสติดเชื้อแทรกซ้อนได้ เพราะฉะนั้นคำสองคำนี้นะคะ ผู้ที่มีเชื้อ เอช ไอ วี หรือผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี นี้ ไม่ใช่ผู้ป่วยที่จะต้องเป็นโรคเอดส์เสมอไปค่ะ การติดต่อเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ ติดต่อได้จากการได้รับเลือดหรือองค์ประกอบอื่นๆของเลือดที่มีเชื้อ เอช ไอ วี อยู่ การใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใช้ถุงยางอนามัย การได้รับเชื้อ เอช ไอ วี จากแม่สู่ลูกขณะตั้งครรภ์และระหว่างคลอด การให้น้ำนมลูกของแม่ที่มีเชื้อ เอช ไอ วี อยู่ เพื่อเป็นการเพิ่มความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกัน คุณครูนะคะก็อยากให้นักเรียนทำกิจกรรมที่ สิบหกจุดสาม ซึ่งอยู่ในหนังสือเรียนรายวิชาเพิ่มเติมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชีววิทยาเล่มสี่ หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นักเรียนก็น่าจะพอมีความรู้เกี่ยวกับความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันมาบ้างพอสมควรแล้วนะคะ เราจะมาสรุปเนื้อหาภายในบทเรียนกันค่ะ เมื่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันผิดปกติไป อาจทำให้เกิดโรคหรืออาการที่ผิดปกติ เช่น กรณีที่ระบบภูมิคุ้มกันมีการตอบสนองรุนแรงเกินไป ภูมิคุ้มกันต้านทานต่อเนื้อเยื่อตนเอง หรือระบบภูมิคุ้มกันทำงานลดลงหรือไม่ทำงาน โรคเอดส์เกิดจากเชื้อ เอช ไอ วี เข้าไปทำลายเซลล์ T ชนิด ซี ดี โฟร์ ทำให้มีจำนวนเซลล์ T ชนิด ซี ดี โฟร์ ลดลงอย่างมาก และมีโรคแทรกซ้อนเกิดขึ้น เชื้อ เอช ไอ วี ติดต่อกันได้จากการได้รับเลือดหรือองค์ประกอบอื่นๆของเลือดที่มีเชื้อ เอช ไอ วี อยู่ การใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี การมีเพศสัมพันธ์กับผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี โดยไม่ป้องกัน การได้รับเชื้อ เอช ไอ วี จากแม่สู่ลูกขณะตั้งครรภ์และระหว่างคลอด รวมไปถึงการที่ลูกได้รับน้ำนมจากแม่ที่มีเชื้อ เอช ไอ วี อยู่ ค่ะ และนั่นก็คือเนื้อหาทั้งหมดของหัวข้อที่ สิบหกจุดสาม เรื่องความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกัน คุณครูหวังว่านักเรียนจะทบทวนหัวข้อนี้ รวมทั้งหัวข้ออื่นๆที่ผ่านมาอีกครั้งนะคะ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ